ทีนี้มาเทียบกันเรื่องการสวมใส่ที่ใส่สบายบ้างก็แล้วกันนะครับ ผมเท้าผมยาว ยี่สิบหกจุดห้า ผมเลือกใส่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ สิบ ยู เอส ทุกคู่ตรงนี้เป็น ยี่สิบแปด เซน สิบ ยู เอส ทั้งหมดนะครับ แต่มันจะมีแค่บางคู่ที่มันเป็นหน้ากว้างมา อย่างเช่น เอ่อ Nimbus เช่น Hoka พวกเนี้ย อ่ะ ทีนี้ผมใส่คู่ไหนแล้วสบายบ้างนะครับ ไล่เลยนะ เริ่มจากคู่แรก คู่ที่ใส่แล้วสบายสุดเลย ก็คือ Hoka Bondi เก้า นะครับ ทั้งตัวหน้าเท้า ทั้งตัวแพลตฟอร์มทุกอย่างเนี่ย ใส่แล้วสบายมากๆเลยนะครับ เนี่ยคู่นี้ชอบมากๆนะครับ โอเคนะครับ ถัดมานะครับ คู่ที่ที่ใส่แล้วสบายก็คือคู่นี้ Max Max นะครับ หน้าก็กว้างเหมือนกันนะ เห็นปะ หน้ากว้าง หน้ากว้างนะแต่ละคู่ แพลตฟอร์มย้ายใหญ่นะครับ ต่อมาก็คือ Nimbus ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่ Nimbus ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่หน้ากว้างแล้วนะ จริงๆแล้วถ้าหน้าแคบอาจจะไม่ใส่สบายเท่านี้ แต่ก็ถือว่าเอ่อผมเคยใส่หน้าปกติมานะครับ ก็ใส่สบายแล้วแหละ แต่คู่นี้ก็หน้ากว้างมาหน่อยก็ดีขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> นะครับ อยู่ตรงกลางพอดี แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Glycerin Max นะครับ อันนี้ก็ใส่สบายนะครับ แล้วก็ Fed โฟร์ More จาก New Balance วี ไฟว์ นะครับ แล้วสุดท้ายคือ Vomero Vomero มันรองเท้าทรงมันเรียวไปหน่อยครับ มันก็เลยรู้สึกว่า แน่นแบบ บริเวณหน้าเท้าตรงนี้แน่นไปนะครับ อ่ะก็เทียบแล้วใส่สบายเป็นยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ หกคู่